คนที่ซื้อที่ดินส.ป.ก.นะครับหลายคนคงสงสัยนะครับว่าหลังจากที่มีนโยบายเรื่องของการเปลี่ยนส.ป.ก. 4-01 เนี่ยเป็นโฉนดที่ดินเพื่อการเกษตรแล้วเนี่ยตัวเองจะต้องทำยังไงนะครับในฐานะที่เราไปซื้อเข้ามานะครับบางคนซื้อมาแล้วมีใบเอกสารอยู่กับเราทำเป็นสัญญาเงินกู้สัญญายืมเงินอะไรต่างๆเนี่ยแล้วเราก็เก็บไว้พร้อมกับเอกสารสิทธิ์ส.ป.ก. 4-01 ไว้กับเรานะครับแต่บางคนเนี่ยซื้อมาบางส่วนนะครับแล้วก็ไม่ได้ใบมากับเราเช่นสมมติว่า เขาเนี่ยคนขายเนี่ยมีที่อยู่10ไร่นะครับที่ส.ป.ก. 10ไร่แต่เราไปซื้อมาครึ่งหนึ่งคือ5ไร่นะครับแต่ใบเนี่ยไม่ได้อยู่กับเรานะครับแล้วเราเนี่ยเข้าไปทำประโยชน์บนที่ดินตรงนั้นเนี่ยแล้วพอหลังจากที่มีประกาศเนี่ยหลายคนก็นอนไม่หลับนะครับว่าเราจะทำยังไงนะครับที่ดินเราจะโดนยึดไหมที่เราจะต้องทำยังไงเรามีสิทธิ์จะยื่นไปขอออกโฉนดที่ดินเพื่อการเกษตรไหมเหมือนกับชาวบ้านไหมเพราะเราไปซื้อเข้ามาซึ่งการซื้อเข้ามาเนี่ยการขายเข้าไปการซื้อเข้ามาเนี่ยมันเป็นเรื่องของการที่เราทำผิดกติกาเขาไม่ได้อนุญาตให้เราซื้อไม่ได้อนุญาตให้เราขายนะครับเพราะฉะนั้นใครที่ซื้อมาหลายคนอาจจะนอนไม่หลับนะครับแต่พอมีประกาศฉบับที่ผมจะกล่าวมาเนี่ยที่ผมจะพูดถึงเนี่ย ทุกคนอาจจะสบายใจขึ้นนะครับมีช่องทางมากขึ้นนะครับว่าจะต้องทำยังไงนะครับก่อนจะไปฟังรายละเอียดนะครับขอให้ทุกคนช่วยกดติดตามนะครับกดหัวใจนะครับแล้วก็กดบันทึกไว้ดูย้อนหลังนะครับแล้ว แชร์ไปให้เพื่อนๆพ่อแม่พี่น้องนะครับเดี๋ยวผมจะมาเล่าให้ฟังนะครับว่ามีระเบียบข้อไหนนะครับที่กำหนดไว้นะครับที่จะเปิดช่องไว้นะครับแต่ข้อนี้ก็มีหลายคนนะครับที่ออกมาให้ความเห็นเกี่ยวกับประกาศข้อนี้นะครับซึ่งมุมมองแต่ละคนเนี่ยแตกต่างกันไปนะครับเป็นการตีความนะครับซึ่งผมต้องบอกเลยนะณวันนี้นะครับไม่มีผิดไม่มีถูกนะครับแต่เราต้องดูแล้วก็ฟังแล้วก็ไปวิเคราะห์นะครับว่ามันใช่หรือไม่นะครับเข้าข่ายหรือไม่นะครับส่วนตัวผมเนี่ยผมตีความอย่างนี้นะครับข้อนี้เป็นข้อ62ซึ่งเป็นข้อสุดท้ายของประกาศนะครับบอกว่าผู้ใดที่เข้าทำประโยชน์ในที่ดินที่ส.ป.ก. จัดให้เกษตรกรแล้วนั่นหมายความว่าเขาอนุญาตให้กับคนอื่นเนี่ยแล้วคนเดิมที่ถือครองเนี่ยแล้วนะครับมีใบเอกสารอยู่แล้วนะครับ โดยไม่ได้รับอนุญาตและไม่เป็นไปตามหลักเกณฑ์วิธีการเงื่อนไขตามที่กฎหมาย ว่าด้วยการปฏิรูปที่ดินเพื่อการเกษตรกำหนดก่อนวันที่ระเบียบนี้บังคับใช้นะครับนั่นหมายความว่าเขาออกให้กับคนอื่นแล้วเราเนี่ยเข้าไปทำประโยชน์นะครับเข้าไปใช้นะครับ ซึ่งไม่เป็นไปตามหลักเกณฑ์นะครับไม่เป็นตามหลักเกณฑ์หลักเกณฑ์คืออะไรคือการให้การโอนมันทำไม่ได้ยกเว้นจากพ่อไปหาลูกอะไรเงี้ยทำได้อย่างเงี้ยครับแล้วไม่เป็นตามหลักเกณฑ์เนี่ยกฎหมายเขาบอกว่าใครที่ทำแบบนี้นะครับซึ่งในส่วนตัวผมตีความว่าการที่เราไปครอบครองเราไปซื้อการที่เราไป เขาเรียกอะไรไปรับจำนองแล้วก็เราเข้าไปทำประโยชน์นะครับแล้วเก็บใบของเขาไว้เก็บใบส.ปก.ของเขาไว้นะครับ ข้อนี้ก็บอกว่าก่อนวันที่ระเบียบนี้บังคับใช้นะครับระเบียบนี้ประกาศเมื่อวันที่1นะครับแล้วก็ประกาศในราชกิจจาเนี่ยเมื่อวันที่8ธันวาคม2566นะครับแล้วก็มีผลวันถัดไปนะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยบังคับใช้ก็คือวันที่9นะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยใครที่ซื้อที่ดินส.ปก.ก่อนวันที่9นะครับใครที่จำนองนะครับเอาที่ดินมาเป็นหลักประกันก่อนวันที่9นะครับแล้ว ตัวเองเนี่ยเข้าไปทำประโยชน์บนที่ดินผืนนั้นนะครับพูดง่ายๆเหมือนกันซื้อขายนั่นแหละครับ แต่บางทีอาจจะไม่เรียกว่าซื้อขายเป็นจำนองบ้างไปฝากบ้างไปเอาเงินกู้ยืมเงินมาบ้างแต่จริงๆแล้วก็คือการขายนั่นแหละครับก็คือทำก่อนวันที่9นะครับก็เขาบอกว่าให้มาดำเนินการแจ้งการครอบครองที่ดินกับส.ปก.จังหวัดนะครับภายใน2ปีนับแต่วันที่ระเบียบนี้บังคับใช้ก็คือนับจากวันที่9ที่ผมบอกไปเมื่อกี้ครับ เพื่อรับสิทธิในการเช่าที่ดินตามข้อกำหนดในระเบียบนี้นะครับส่วนหลักเกณฑ์วิธีการในการขอรับสิทธิในการเช่าให้เป็นไปตามที่คณะกรรมการประกาศกำหนดนะครับเพราะฉะนั้น เราต้องมาดูกันอีกทีนึงว่าคณะกรรมการเนี่ยจะมีประกาศกำหนดยังไงนะครับเกี่ยวกับว่าให้คนที่เข้าไปครอบครองที่ดินก่อนวันที่มีประกาศนี้บังคับใช้ซึ่งที่ดินนั้นไม่ได้รับการจัดสรรโดยถูกต้องให้แก่เกษตรกรรายเดิมที่ได้ถือครองมาและท่านเข้าไปทำประโยชน์ท่านเข้าไปครอบครองหรือท่านไปได้ที่ดินนั้นมาโดยที่ผิดหลักเกณฑ์นะครับว่างั้นทีนี้คำว่าผิดหลักเกณฑ์เนี่ยหลายคนก็ตีความต่างๆนานากันไปนะครับเพราะฉะนั้นเดี๋ยวเราต้องมาดูว่าคณะกรรมการเนี่ยจะมีประกาศอะไรออกมานะครับว่าคนที่ถือครองที่ดินแบบนี้ครับที่ไม่เป็นไปตามหลักเกณฑ์ก็คือการที่ไปได้มาโดยวิธีการอื่นๆที่ไม่ใช่เป็นผู้ได้รับอนุญาตให้ถือครองที่ดินส.ปก.ตั้งแต่ต้นนะครับ นั่นหมายความว่าคุณจะตีความว่าได้มาโดยวิธีไหนก็แล้วแต่นะครับส่วนตัวผมเนี่ยผมตีความว่า ข้อนี้รวมถึงการขายด้วยนะครับซึ่งการซื้อการขายการได้มาจากวิธีการได้มาจากการวิธีการซื้อการขายด้วยนะครับส่วนคนอื่นจะตีความยังไงผมไม่รู้นะครับผมตีความถูกหรือผิดผมไม่รู้เหมือนกันนะครับแต่ผมตีความอย่างนี้นะครับแล้วคนฟังนะครับผู้ชมทุกคนเนี่ยก็ ถ้าไม่แน่ใจก็โทรไปถามได้แล้วก็ล่าสุดเนี่ยมีคนเคยโทรไปถามแล้วก็บอกว่ารวมทั้งหมดเลยนะครับใครที่ได้มาไม่ถูกไม่ต้องเนี่ยแต่หลักเกณฑ์ว่าจะต้องเอาใครมายืนยันจะต้องเอาหลักฐานอะไรบ้างเอามาแสดงเนี่ยอันนี้ยังไม่ออกมาเดี๋ยวผมจะมาอัปเดตให้ฟังนะครับถ้ามีรายละเอียดส่วนนี้ออกมานะครับแล้วใครที่กังวลนะครับไปซื้อที่เขามาแล้วก็กังวลก็บอกได้เลยว่าข้อนี้ทำให้ท่านเนี่ยสามารถที่จะคลายความกังวลไปได้บ้างนะครับไม่มากก็น้อยนะครับอย่างน้อยก็นอนหลับฝันดีแล้วครับเพราะว่าอย่างน้อยก็มีโอกาสมีช่องทางที่จะทำให้ที่ดินของเราเนี่ยเป็นชื่อเรานะครับเป็นคู่สัญญากับสำนักงานปฏิรูปที่ดินเพื่อการเกษตรโดยตรงนะครับปัจจุบันเราถือใบของใครก็ไม่รู้นะครับบางทีเจ้าตัวเนี่ยขายต่อมาหลายทอดแล้วนะครับแล้วมาถึงมือเราเราก็ไม่รู้ว่าคนแรกเนี่ยยังมีชีวิตอยู่หรือไม่เนี่ยแบบนี้ครับหลายคนนอนไม่หลับ ถามเข้ามาเยอะนะครับ เพราะฉะนั้นเนี่ยขอให้สบายใจได้นะครับ เดี๋ยวเราจะมาอัปเดตให้ฟังนะครับ ก็ขอให้ทุกคนติดตาม ช่องเอก Property Man ด้วยนะครับ เดี๋ยวเราจะมาเล่าให้ฟังนะครับ ว่าจะมี ประกาศที่ออกมาเนี่ยกำหนดอะไรบ้างเงื่อนไขยังไงเป็นยังไงนะครับ ฝากติดตามไว้ด้วยนะครับ ขอบคุณมากครับ